ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านใกล้โรงเรียนนานาชาติอยู่ในพัทยา ต้องที่นี่เลยค่ะ SIRI Luxury Home วันนี้เคสจะพาทุกคนมาดูบ้านที่บอกเลยว่าสวยสุด ปังสุดและครบที่สุดในพัทยา ใครที่กำลังมองหาบ้านใกล้โรงเรียนนานาชาติต้องดูให้จบค่ะ เพราะหลังนี้คือของจริงค่ะ ที่นี่คือโครงการเชฟเทนบายพัทธาค่ะทำเลดีมาก อยู่ติดถนนหลักเส้นกระทิงลาย สามสิบหก จะเข้ากรุงเทพก็ง่าย จะไประยองก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ แถมอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติรีเจนและรักบี้สคูลค่ะ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้มีเพียง หกสิบ ยูนิตเท่านั้น คือ private สุดๆ เงียบสงบและปลอดภัย แต่ที่เคสจะพามาชมนะคะ บอกได้เลยว่าว้าวตั้งแต่ประตูรั้ว เพราะนี่คือ Type Cambridge บ้านหลังใหญ่ที่สุดของโครงการ แถมยังเป็นหลังมุมพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ตัวบ้านมีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยถึง สามร้อยสามสิบ ตารางเมตร ภายในมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ โถงรับแขกขนาดใหญ่อลังการ และยังมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ว้าวมากค่ะ เพราะว่าเพดานสูงแบบ double volume สูงถึง หกจุดแปด เมตร โปร่งโล่งหรูหราสไตล์โมเดิร์นสุดๆเลยค่ะ ตกแต่งครบทุกมุมเฟอร์นิเจอร์แน่นจัดเต็มพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ มาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ กว้างมาก มี walk-in closet ขนาดใหญ่แบบโรงแรม ห้า ดาวเลยค่ะ แถมมีระเบียงส่วนตัวไว้นั่งจิบกาแฟชมวิวชิลๆตอนเช้าได้อีกค่ะ ส่วนห้องนอนเล็กสองห้องนะคะ ก็ไม่เล็กเลยค่ะ ทุกห้องมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวสะดวกสบายสุดๆค่ะ และที่เคชอบมากๆนะคะ คือห้องครัวติดกับสระว่ายน้ำ จะทำอาหารก็ได้ จะปิ้งย่างบาร์บีคิวก็ชิลสุดๆ ครัว built-in ครบทุกฟังก์ชัน ใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ส่วนกลางของโครงการก็ปังไม่แพ้กัน มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้อง entertainment ครบทุกอย่างในที่เดียว เหมาะกับการพักผ่อนแบบสุดๆเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้คือความลงตัวของความหรูหราและก็ความสะดวกสบาย ใครกำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ทำเลดีใกล้โรงเรียนนานาชาติในพัทยาต้องมาดูหลังนี้ให้ได้เลยนะคะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่านัดชมบ้านจริง ติดต่อเบอร์เคที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันที่บ้านหลังสวยสุดว้าวแห่งนี้นะคะ SIRI Luxury Home วันนี้ขอบคุณนะคะ